ปลาช่อนครับปลาช่อน ได้มาตัวหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับ วันนี้ต้มยำปลาช่อน ตัวใหญ่ๆเลย เนื้อจดหมายเขียนว่าทุกตมเจียนบา หน้าฝนแรง ห้องก็ทำมีอันต้องตาย ลมดีครับลมดีวันนี้ ดังโดนเท้าย่ำดวงแดง ผักกระแยงครับอันนี้ผักกระแยง ต้มปลาช่อนใส่ผักกระแยงยามฟ้าแดงคำลงมา อันนี้ ปรุงมะนาวครับสูตรเมียผมครับต้องปิดไฟก่อน ไม่รู้สูตรสูตรไหนก็ไม่รู้ครับต้องปิดไฟก่อนปรุงมะนาว <laughs> อันนี้ต้มปลาช่อนนะครับเนี่ย เน้นผักเลยนะ ต้นหอมผักชีครับ มองไม่เห็นปลาช่อนนะ อันนี้
หาไม่เจออะ
ปลาช่อนอเมซอนหรือเปล่าวะเนี่ย
ตัวใหญ่เกิน ใบ อะไรนะ ใบอะไรวะ หัวละพา
มันมีอาหารเม็ดที่
ยี่
ขนร่วงด้วยนะ
ยี่ห้ออื่นมันไม่กินมันกินเขียวแดง
คอ
ไม่มีใครแย่งแล้วทีนี้ลุงอ่ะ
เน้นปรุงเลยครับเนี่ยปรุงก่อนเลย
สุกไหม อร่อยไหม
สุดยอด
เหรอ
ก็เลยทำกับข้าวอร่อย
อย่าแสดงนะ
ยกนิ้วให้เลย
ของแท้ต้องสอง